สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวตุ้ม บ้านตำแยคือเก่า คลิปนี้คลิปสั้นๆ สาวตุ้มสิมาเว้าให้ฟังว่า ชีวิตคู่การแต่งงานบ่มีไผปฏิเสธว่าเซ็กซ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคู่ ถ้าบ่มีเซ็กซ์ก็บ่มีชีวิตคู่ สาวตุ้มจะเว้าให้ฟังว่า เซ็กซ์สำหรับเมียฝรั่ง ต้องเซ็กซ์เบอร์ใด จั่งสิได้เป็นเมียฝรั่ง อย่าลืมติดตาม พ้อกันไวๆนี้ ช่องสาวตุ้มบ้านตำแย ขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมเข้ามาฟังนะคะ จะได้รู้ว่าเมียฝรั่งมันเซ็กซี่เบอร์ไหน